กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ถูกกล่าวว่าหายักยอกเงินหลวง ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่ง รองเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ เนื่องจากมีการกล่าวหาว่าทรงพัวพันกับการยักยอกเงินหลวง หรือทรงคอร์รัปชันเงินในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พ.ศ. 2404 ถึง 2474 พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเขียน ทรงรับราชการครั้งแรกในหอรัษฎากรพิพัฒน์ ภายหลังคือกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการทรงเป็นผู้ชักนำและกราบบังคมทูลต่อรัชกาลที่ 5 ภาพ หอรัษฎากรพิพัฒน์หน่วยงานที่กำกับดูแลจัดเก็บเงินภาษี และตรวจสอบบัญชี กรมพระนราธิปทรงรับราชการในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติอยู่เพียง 6 ปี พ.ศ. 2429 ถึง 2434 ซึ่งตำแหน่งแรกที่ทรงปฏิบัติราชการคือ พนักงานการเงินแผ่นดิน ต่อมาทรงเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยตำแหน่งสูงสุดของพระองค์คือ รองเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทรงรับผิดชอบพระราชทรัพย์กว่า 120,000 ชั่ง 9.6 ล้านบาท ถูกกล่าวหา ต่อมากรมพระนราธิปถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินหลวงพระองค์จึงทรงทำหนังสือทูลลาออกจากราชการ ความตอนหนึ่งว่า มีเสียงลือกันว่าในคราวตรวจงบประมาณครั้งนี้เวรข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นอย่างเจ้าพระยาพาดคราวก่อน บัดนี้เป็นความผิดที่รู้สึกนึกใหม่คือบายอชีฝรั่งของกรมสรรพากรส่วนหนึ่งในการโรงยายุ่งเหยิงยอดแตก ซึ่งมีบายอชีมีใบสำคัญคู่สอบต่างๆยันมากอาจชำระเอาแท้จริงและทำให้เรียบร้อยได้โดยง่ายที่จริงเป็นเพราะเหลวไหลของกรมสรรพากรที่ข้าพระพุทธเจ้าเพิ่งทราบ ข้าพระพุทธเจ้าสุรุ่ยสุร่ายจ่ายพระราชทรัพย์ฟูมฟาย ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้จ่ายนอกงบประมาณ ท่านเสนาบดีบางคนถือว่าใครสับข้าพระพุทธเจ้าเหมือนทำบุญจนพระยาสุรศักดิมนตรีได้กล่าวขอให้ที่ประชุมคิดที่จะถอดถอนข้าพระพุทธเจ้า ขอพระบารมีปกเกล้าเป็นที่พึ่งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้ากราบบังคมทูลลาออกจากราชการ ตั้งกรรมการสอบ รัชกาลที่ 5 ทรงแต่งตั้งกรมพระยาทววงศ์วโรปการให้เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ซึ่งทรงเป็นผู้แนะนำให้กรมพระนราธิปเข้ารับราชการในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาทววงศ์วโรปการ อย่างไรก็ตามกรมพระยาเทววงศ์วโรปการทรงมีแนวโน้มเชื่อว่ากรมพระนราธิปทรงยักยอกเงินหลวงดังคำกราบบังคมทูลของพระองค์ต่อรัชกาลที่ 5 ตอนหนึ่งว่า ในหนังสือของเธอ กรมพระนราธิปนี้กับที่จะสอบได้ง่ายๆ คือเรื่องฝิ่นหน้า 20 บรรทัด 8 ขึ้นไปแต่ข้างล่างว่าเงินปีนี้ขาดจะไม่เกินกว่า 700 ชั่งเท่านั้น ในวันที่ 14 มีชัดในรายงานเพราะเป็นการถามเอาคำมั่นกับเธอว่า 300 ชั่งเท่านั้น ผิดเท่านี้ก็ไม่พอเป็นไรแก้ไขหลงลืมว่าจำไม่ได้ แต่หน้า 24 บรรทัด 3 แต่ข้างล่างขึ้นไปนั้นเธอว่าด้วยเงินภาษีฝิ่นที่พระภักดีประมูลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนี้ผิดกับที่เธอประมาณคงได้ถึง 279 ชั่ง ประสงค์ตามเขาที่หมายพระภักดีประมูลรือว่าต่ำไปกว่าที่เธอเห็นจะได้ ประมาณอากรฝิ่นที่จนได้ในโศก 112 ของเธอท้ายเรื่องนั้นรวมทั้งสิ้น 35,779 ชั่งหักภูเก็ตออก 4,000 ชั่งยังคงเงิน 31,779 ชั่งนี้พระภักดีประมูล 32,000 ชั่งคงยังเกินกว่ากรมนราประมาณว่าจะได้อยู่ 221 ชั่ง เป็นการตรงกันข้ามที่กรมนรากราบบังคมทูล ถ้ากรมนรารู้สึกว่าทำบายอชีเท่านี้เงินยังต่ำอยู่กว่าพระภักดีแล้ว เธอคงจะเติมประมาณกำไรโรงยาขึ้นลงไปอีกได้ตามชอบใจเธอเป็นแน่ มีอีกรายการหนึ่งซึ่งไม่ลงมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าพระพุทธเจ้าได้ชี้ให้คอมมิตตีเห็นหลายคนเป็นพยานว่า เงินรายเดียวถึง 5,500 ชั่งให้ขุนเยาวราชยืมไป ข้าพระพุทธเจ้าจะชี้ตรงไหนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมื่อการกราบบังคมทูลพระกรุณาเป็นที่สุดอย่างนี้ ยังเงื่อนงำอำพรางอยู่แล้วเป็นเหลือล้นพ้นวิสัยที่จะไม่เรียกว่าโกง ดังนั้นเมื่อรัชกาลที่ 5 มีพระบรมราชานุญาตให้กรมพระนราธิปลาออกจากราชการกรมพระยาเทววงศ์วโรปการกลับทรงเห็นว่าไม่ควรเป็นทูลลาออกควรเป็นอย่างเบาที่สุดก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออก